สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้นักเรียนทำด้วยอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไร เรียนคะวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำ ทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ ตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาให้นักเรียนเลือกคำตอบค่ะลูก
Wow.
คำว่าเลือกคำตอบหมายความว่าเราจะเอาคำตอบพวกนี้ ลงมาเติมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ให้หมดเลย แต่ปัญหาคืออะไรเรามาดูกันก่อนนะคะ โจทย์มีทั้งหมดแปดข้อ แต่คำตอบมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หมายความว่าไงคะ หมายความว่าเขามีตัวเลือกที่เอามาหลอกเรา ฉะนั้นเราจะต้องคูณดีๆนะคะ แล้วก็ขยับจุดให้ดีด้วย ส่วนด้านล่างนะคะ ให้ประมาณผลลัพธ์ของการคูณทศนิยมต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดสี่เก้า ซึ่ง ศูนย์ เป็นจำนวนเต็มศูนย์ ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นเราก็จะประมาณค่าของทศนิยมในหลักถัดไปก็คือเลขสี่นั่นเอง ทศนิยมหน่วยอาหลักที่หนึ่งนะคะ ก็คือเลขสี่ถูกไหมคะ ฉะนั้น สี่เนี่ย ข้างหลังเลขสี่คือเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ เลขเก้า ฉะนั้นเราก็ต้องปัดสี่เป็นห้า ข้อนี้ก็จะประมาณ ศูนย์จุดห้า คูณกับอะไรคะ คูณกับ ยี่สิบเก้า ได้เท่าไหร่นักเรียนก็ใส่ลงไปเลย โอเคไหม ต่อไปนะคะ อย่างเช่นข้อที่สองลูก ข้อที่สองเนี่ยหนูจะเห็นว่ามีจำนวนเต็ม ข้อสามมีจำนวนเต็ม ข้อสี่และข้อห้าก็มีจำนวนเต็ม ให้นักเรียนเนี่ยประมาณค่าเป็นอะไรลูก เป็นจำนวนเต็มไปเลยนะคะ อย่างเช่น เก้าจุดหก หลังเก้าคือเลขหก จะต้องปัดเก้าเป็นสิบ หนูก็ใส่สิบเลยค่ะ หกจุดหนึ่ง เป็นไงคะ หลังหกคือเลขหนึ่ง งั้นหนูก็ปัดเป็นหกเฉยๆแบบนี้ โอเคไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเป็นการเฉลยสักทีนะคะ ยังไงนักเรียนทำมาด้วยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ อีกหนึ่งหน้าสำหรับวันนี้นะคะ คือหน้า หนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนใส่ ตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง ซึ่งนักเรียนทำได้อยู่แล้วคุณครูเชื่อนะคะ นักเรียนคะ ตั้งใจทำนะคะ ลูกมีแค่สองหน้าเอง ก็แค่หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็หน้า หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ส่งในไลน์ที่นักเรียนเคยส่งงานตามปกติได้เลยนะคะ